ตะกี้ครับ ผมออกไปทำธุระมา แล้วนี่ครับผมเจอ7 ซอง เรามาดูกันนะครับว่ารอบที่แล้วที่เรา ไปซื้อกันมา มันคุ้มไหมผมก็เลยแบบว่าอยากเช็คดวงตัวเองอีกรอบหนึ่งลองดูเลยครับว่าดวงยังจะดีอยู่หรือเปล่าก็จัดมาเลย8 ซองเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านดีกว่า let's go เอาละครับก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดการ์ดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงขยับไปกัน มาเดี๋ยวเราไป แมทธิวทำเพลงนะ เรามาดูกันนะครับว่า SSR จะออกไหมหรือ RR จะออกนะก็เรามาลุ้นกันเผื่อได้ตัวอื่นนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go แล้วก็มาแกะกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นก๊าซ ที่แถมหน้าซองนะก็ได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ลากันไปก่อนอะไรอ่ะไม่ใช่อันนี้ก็เอามาเก็บไว้ <laughs> มาเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนมาเปิดแกะเหมือนเดิมดีกว่ากรรไกรหายด้วย แม่ ไม่รู้ว่าคุณแม่ของผมนั้นเอากรรไกรไปไว้ไหนนะหายแล้วก็เหมือนเดิมมันโคตรจะเหนียว โอเคได้ละ โอเคมา ขยะ ทิ้งอย่างนั้นเลยนี่มาเปิดมาดูซองแรกครับ ขอแบบสอบถามนะครับ คามิซูนะฮะ คามุคาเมะ บูรู เทคนิคลับของฮันซูแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น ปีกไร้พระสุธาครับ มาเปิดมาซองแรกก็เกลือแล้ว เริ่มเกลือแล้ว ก็ใครที่อยาก สนับสนุนนะครับก็สนับสนุนกรรไกรได้นะ <laughs> บ้านไม่มีกรรไกรเอาทิ้งนี่งั้นเลยมา ขอแบบความร่วมมือวูรูโบรอน ปูโตกา ฟูวาไล ทำเป็ดใบสุดท้ายไม่มีอะไร หมด เกลือ14 ซองวันนี้นะ เริ่มได้กลิ่นเค็มๆแล้วเริ่มแบบเค็มๆเหมือนน่าจะไม่ได้อะไรนะ เอาแบบความร่วมมือหน่วยโคคุมะเอสกาคิวะวาล่าวาโมจิฮันสุและใบสุดท้ายปึ๊บโคโรเมต มันจะไปเกลือได้ไงนี่อยากได้ใบนี้เนี่ย SR เนี่ย ช่วยประทานพรให้ข้าหน่อยได้ไหม และข้าจะตั้งใจเรียน มา ขอความร่วมมือ อาซานัน คาจิซุ ซามะโยรุโอ้ย อา อะไรอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย อาแตกทุกคน เอ็นนิวเฮ้ย กลัวมันจะเป็น อาตัวเดียวของซองนี้เด็เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนอ่ะ เฮ้ย อามา เฮ้ย ไม่ธรรมดา แล้วก็เหนียวเหมือนเคย ก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับ กรรไกร สามารถสนับสนุนให้ผมได้นะครับ บ้านไม่มีกรรไกร <laughs> เมียดเปอร์เซียน กุกเกกู โกคุลิน โคจนโดและใบสุดท้ายมีอะไรไหมปุ๊บเป็นจูไนเปอร์นะ สงสัยน่าจะออก RR อันนี้นี่เปิดมากี่ซองแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้9ซอง เหลืออีก9ซอง เพิ่งผ่านมา5ซอง เอ้ยเนี่ยเราเป็นเด็กอนุบาลเลย เอ้ยเด็กอนุบาลนับนิ้ว โอเค โอ้โห เฮ้ย มีวิบวับอีกแล้ว ขอความร่วมมือ โซโด โมคุโร โอเค มันลองท็อปใช่ไหมล่ะ เฮ้ย อาสองใบเลย อันนี้ก็เป็นเอ็นวิวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อา ออกมาใบเดียวกันนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นชื่อแต่ว่ายังไม่เห็น เอาไป เฮ้ยเก็บไว้อย่างนั้นแหละเห็นวิบวับ เห็นวิบวับแต่ยังไม่เห็นชื่อ ต่อให้เห็นชื่อผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดี เฮ้ยวิบวับมาสองว่ะแต่ผมอยากได้ SSR ทุกคน ซีด้า ซูบาซูรุฟึบ โฮโฮและใบต่อมา อ้าวอาแล้ว เอ้ย แล้วเป็นใบอะเฮ้ย ใบอะ มันเต็มไปหมดเลย อาตอนนี้นะ อาไม่มีลายแบบเป็นลายแบบนี้เลยนะแต่เป็นลายอย่างอื่นอะเก็บไว้ก่อน ของดี เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยทุกคนเห็นแวบๆตะกี้นะ ดำๆอีกแล้วอะ พระเจ้าช่วย บิวรา คาจิสุ ฟึบแล้วก็เป็นโคคูก๊อก เฮ้ยตะกี้เห็นแบบมันเหมือนเป็นอ้าว กูเห็นอะไรวิวับวะ อะไรวะดำๆ เอา คิดว่าใบอันนั้นอีกอะ หลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วเอ้ยเริ่มหลอนแล้ว ภาพเดจาวูนะ เห็นตะกี้เห็นว่ามันมีสีดำมันซองที่แล้วมันไม่ได้ซองนี้ แม่ เฮ้ยโอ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 ้ยเอ้ยมีลุ้นอีกแล้วเว้ย ซูเบต เดนมิจูซุและใบต่อมาเป็น ฟึบ บากุเมส ดูก่อน เฮ้ยอายอะ เอ้ยแล้วใบสุดท้ายเป็นนี่อเดมิลาตีเดเบยามิลาตีนะเฮ้ยทำไมชื่อเหมือนนักบอลยังวะ อู้ RR 4ใบแล้วนะ14 บาท เฮ้ย ไอ้14 ซอง14 บาทคืออะไรวะ โอ้ขยะเต็มเตียงเลยปุ๊บ ดูสะท้อน ไม่มีอ่ะเอ้ยแต่ข้างหลังมันวิบวับว่ะ อาจจะเป็นใบฟอยล์นะ sleeve เอเลมู ใบฟอยล์ผมเปิดเลยดีกว่าโคลาตอมและเป็นโอ้ยเอะ เฮ้ยกูเกือบเปิดแล้ว เฮ้ย AR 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 ไปนี่เนาะเดี๋ยวเปิด RR ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเกือบเห็น มานี่มานี่มานี่อยู่ไกลๆพวกใบดีนะเองต้องอยู่ตรงนี้นะ AR มาดูคน เอ้ยไม่มี SR เฮ้ยวิบวับเยอะ เฮ้ย วิ่งมาเบีย กูและกู โกคูลิน ปุ๊บ นิวล่าและใบรองท็อปเป็น เอ้า อ๋อโอ้เป็นกิเกียครับ นี่ใบอา ปิงวับ และใบสุดท้ายเป็น เนบิวล่าอันนี้ใส่ sleeve นี่ใส่ sleeve ดีไหมไม่รู้ใส่ sleeve ไว้ก่อน แม่สอนไว้ บ้าพูดไปเรื่อย ตะกี้ที่ ลกๆมองหาการ์ดอยู่ว่าตัวเองซ่อนการ์ดไว้ตรงไหน ซ่อนซองการ์ดไว้ตรงไหนนะ โอเคไม่มีอะไรซองนี้ นี่เริ่มรู้ trick แล้วเริ่มรู้ trick แล้วดีไม่มีอะไรนี่ครับ โกซูแบทโซโดโบคุโรเทอร์เนทอและมาวิป เฮ้ยถึงแม้ตานี้ SR จะไม่ออกนะฮะ อย่างน้อยก็ได้ AR มานะ เก็บไว้ก่อน RR มีค่าสำหรับเรา นี่ครับโมคุลอส โกโดต้า ฮาซานัน นาฬิกาทรายแห่งพลังและเอเบิลครับ เฮ้ย เริ่มรู้ trick แล้วว่ะ และมันเป็นซองสุดท้ายแล้ว เริ่มไม่ trick แล้ว SR ไม่ออกเลยเนี่ย เอสเปอร์เนี่ย SR ตัวไหนก็ได้ ออกหน่อยไม่ได้วะ เฮ้ย อุ้ย ใบวิบับ ใบวิบับ คีวากล่า คีวาบ้านะ คามิซูและใบที่สี่ครับเป็นโอโคไซดอนและ ยูเป็นมิกาซูครับ อ่ะ ทีนี้ ถึงบุคคลสำคัญทั้ง 5 หน่อนะครับ 14 ใบได้ AR มา 1 ใบ AR ใบสุดท้ายนะ เอ้ย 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 อ่ะ ฟึบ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 ใส่ดีดี นูเนียโตะ เหมียวกิ้ง เฮ้ยชื่อน่ารักว่ะเออแล้วใบฟอร์ติดแขน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้รกมาก อ่ะ นูเบียโตะ RR 105/56 โอ้ โมโมวาโลครับRR SR ไม่ออกแต่มี RR มาออกแทนนะจ๊ะ RR มันไม่ค่อยดี มีราคาแค่ 30-40 บาท เราไปลุ้น AR กันดีกว่า น่าจะเป็นใบดี เอออ้าว สมายุรุ และใบหลัง เป็นมิสซิล เวลาท้องอิ่ม น้องต้องนอนกินข้าวนะ วันเดอร์ไซเฮ้ยเฮ้ยแต่ใบแม่ง EX อะ ไม่รู้มีราคาไหมใครรู้ราคาช่วยบอกนะ แต่ว่า SR ที่ผมได้ใบที่แล้วมีคนมีแฟนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พี่ๆมาบอกนะครับว่า มันเป็นใบ SR ก็จริง แต่ว่ามันไม่มีราคาเฮ้ยใบนี้เห็นแล้ววิบวับแต่ไม่รู้ตัวอะไรนะ แต่ใบแม่งใช้ได้ปะ โฮโฮ มาดูข้างหลัง RR ครับ 103/66 ไม่ใช่ใบที่ออกแล้วเป็น EX ไหม EX เป็นมาชิมาระอู้ RR ผิดคาด ผิดคาดอะไรวะ ใช่ ผมก็ผิดคาดพี่ SR ไม่แตก วันนั้นซื้อ 8 ซองไม่แตก ไอ้แตก SR นะ แต่วันนี้ซื้อ 14 ซอง ไม่ออกเลย นี่ RR กับ SR อ่ะ มาถึงรองท็อป วิงวับสีสวยงาม ดูอีกครั้งว่ามันคือ RR เอ้ยทำไมมันเหมือนกันเลยอ่ะ เอาใช่นี่เอสเบิร์นครับร่างสอง เฮ้ย เอ้า แล้วมันต่างจากตัวนี้ยังไงอ่ะอ๋อร่างสองเหมือนกันนี่ R R H Burn แตก เฮ้ย S Burn บอกให้เอา SR มา SR มา SR ไม่แตกนะ ได้ R ร่างนี้มาแทนอ้าวแล้วเส้นผมใครอ่ะ นี่ครับ สีสวยวิ้งวับถูกใจถูกใจอะไรใช่เลยอย่างนี้ ไม่รู้มีราคาไหมนะพวก RR พวกเนี้ย แต่ว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรามาสนใจอันนี้ 30-50 บาทมีคนคอมเมนต์ละ ต่อมาเป็น AR ใบสุดท้ายขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีถือว่าเป็นการปิดท้าย ชุดนี้นะเพราะว่าไม่ได้ซื้อแล้วรอซื้อบิกาจูเลยนะก็นี่เป็นชุดปิดท้ายนะ เฮ้ย AR ร่างหนึ่ง ธาตุไม้เหรอ เรเดียนนะ โอ้โห AR ลายประกายดาวประกาย เรเดียน สปีดสตาร์ พี่ใครเนี่ย <laughs> พี่ใครอ่ะ พี่คือใคร ฮะ AR เจ้า recap ครับ recap ใบดีที่เราได้มา มีตามนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามา recap กันช้าๆมาชิมิมา มาชิมาชิระ บัตเซล EX นะฮะ น้องโมโมวาโลครับและใบสุดท้ายเอ้ยแล้วก็ S Burn ใบซ้ำกับใบนูนะ S Burn นี่แล้วก็ Radiant ฮะ AR น้องคือใครอ่ะ วิวัฒนาการมาจากเรดิน่า Radiant สุดเรดิน่า ต่อไปก็คงจะเป็น องศา Radiant ละ <laughs> นี่ครับผลประกอบการรอบนี้ครับได้ RR มา4ใบแล้วก็ได้ AR มาใบหนึ่งครับก็ วันนี้ก็ขออนุญาตจบไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ 20 ไลค์เอ้ย20 ผู้ติดตามนะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะพยายามทำคลิปนะ เดี๋ยวผมวางแผนไปแล้ว ผมกลับไปมหาลัยรอบนี้ ผมจะทำคลิปฮาๆทำคลิปตลกมาให้ทุกท่านดูนะ ก็หวังว่าทุกท่านจะอยู่เป็นกำลังใจนะครับ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณกระแสตอบรับคลิปที่แล้วถือว่าล้นหลามมาก คลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย